ผู้ใดเอิ้นเจ้ย เจ้ย มาได้แท้ควาย มาจ้า สวัสดีค่ะ สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ มื้อนี้พาเข้าโคกเข้าป่า เป็นจะได้ลูก สับเสียมบัดนี้โพด หัว เลยอันนี้บ่ได้
สวัสดีครับ
เข้าโคกเข้าป่า หาเห็ดค่ะพี่น้อง ครึมๆ เนี่ย ครึม กะไปหาเห็ดเลย <laughs> ฟ้าว <laughs> ย่านฝนตกเปียก โอ้ <laughs> พอแล้วนะลูก
พอแล้วครับ เห็ดครับ
เห็ด เอา
เห็ดไข่
โอ้ มาจนฮู้เห็ดละ เห็ดไข่ เห็ดฉัน โอ้ย ใส่ถุงมือข้างหนึ่ง ผัดเก็บข้างบ่ใส่ถุงมือ เออ แม่น โอเค หมานแล้ว ดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง มาเรื่อยๆ เด้อ เต็มตาเต็มมอง เมือเฮือนเมือซาน พอได้ขายเติมน้ำมันรถแหน่ ซื้อขนม <laughs> เห็ดอิหยังอะลูก
มีสองอย่างครับ
มีสองอย่าง เห็ดหยังกับเห็ดหยัง
เห็ดแป้ง เห็ดไข่
เห็ดข้าวแป้งกับเห็ดไข่ อันนี้เห็ดข้าวแป้ง อันนั้นเห็ดเบื่อ มีฮอดดอก
นี่ นี่มันคือมีอันนี้
ไหน
นี่ มันคือมีไอ้ มันคือเห็ดข้าวแป้งนี่
อ๋อ ลักษณะมันคือเวลาอันนี้มันอีหยัง มันบานแฮงแหม อันนั้นเอาเสียมเขี่ยเบิ่งนั่น ตัวดอกตูมน่ะ
โอ้แม่น อันนี้เห็ดเบื่อเลย
ดอกตูมเด้
นี่นะ
เออ คันเผื่อโชคดีเป็นเห็ดปวกน้ำแกงเบิ่งดีๆ เออ แกงคักแกงแหน่ <laughs> เห็ดไข่เขียวดอกตูมดอกหนึ่ง เอาเก็บเลยลูก เก็บสองดอกแล้วนะ มันจะแม่นเคลียร์ ตัวน้อยก็เอามา พัด ใช่ รู้สึกว่าสิเป็นคู เป็นขี้ เป็นขี้ พูน น้ำโพนก็มี น้ำหนีก็มี อันนี้เอาเห็ดข้าวแป้งก็ลูก พูน เห็ดไข่ พูน ดอกใหญ่ โอ้ เอาเก็บ นี่มีด เอา ถ้าฉีดยากันยุงฉีดบ่
บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวครับ ยาพึ่งครับมันสิเมากับยากันยุง
แม่สีทางหลังแม่สีทึ่งๆ
บ่ครับ
เอา ไปตา มาไปบึงช็อตเด็ดบัดนี้ ยาวไปเลย อุ้ย ขอภาพนิ่งเนี่ย
เอาแม่
ปาด อุ้ยงามแฮงงามแฮงงามแฮง โอ้
หมูดำแม่หมูดำร้อน
เอาลูกเอาเก็บเลย เออจะเมียน บ้านว่าตัดกุกใหม่เอาเลยโหลด หมานเอามา มีดใส่ตา โอเค ยังหาต่อ
ยังเอาทั้งนี้
เอาเห็นแล้ว อีกดอกหนึ่ง เอาจะมีดให้เอาเสียม โอเค ได้อยู่ มาใส่ตา ลูกกายว่าเห็นอีกแล้วเห็ดคือเป็นเบี้ยวๆพุ่นว่ะ ไอ้ โอ้ เบี้ยวย้อนอีหยังเบี้ยวย้อน ฝนตก
ใบใหม่ทับเนาะครับ
ย้อนสภาพ ขาวจากภาค
เพราะว่ามันน่าจะลึก
ดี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  บ่เลิกบ่แม่นเห็ดปวกเที่ยงนี้เลย
บ่ต้องเอาขี้ดินออกเนาะ
เออโอ้ยอ้วนตุปูอยู่ โอ้ยงามให้แม่ใบน้ำแน่เออ พอมีแห่ ใส่แม่ทายอยู่
อันนี้อาลีอันนี้อาลี
อลีเลยนะ
ครับบ่อาลีครับ
บ่อลินเดี๋ยวอุ้ยทาก่อนโอ้
บ่ทันแล้วครับ
ย โอ้ยเบิ่งข้างนี่ก็บ่ใส่ถุงมือใส่สองข้างไปหยังลูก เออถุงมือไปใส่สองข้าง
มันสิยากเวลาจับหยัง
นะ
แม่น
ป่ะโอเคกันสนะ หมาน หมานอีหลีบ่แม่นอลินลูกอะ กายมาเด้อแม่เห็นเห็ดแล้ว ลูกกายว่าเห็นอยู่ทางฝุ่นเดี๋ยวแม่เก็บทางผีก่อนกันสนะ อุ้ย ดอกหน่อยปิ้วเวน ทิมไว้สิใหญ่บ่นี่ โอ้ยงามค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปล่ะ อุ้ยหอม หอมเห็ดไข่ครับป่าเลย เห็ดหยังกระแสบเบิดค่ะพี่น้องให้แต่ใดให้แต่หมาน ใส่ลูก นี่เห็ดข้าวแป้ง นี่เห็ดไข่อุ้นน่ะดิ
นี่เดียวครับสองดอก
โอ้
มีดอกหนึงครับมีดอกหนึงครับ
เอาเก็บลูก ดอกใหญ่ค่ะ อุ้ย
สะกิดเป็นลม
เห็ดไข่เขียว บ่ถือมีดให้แม่ถือมีดเนาะ มา
นี่ก็คมเหมือนกัน มันก็ตัดได้ก็ได้
อ้าว ตัดได้ก็ตัด เบลอ เห็นบ่ ยุงมันตอมข้างหลัง อู้ย ฉีดแน่ข้างหลังนั่น ปาดลูก ย่างอ้อมมา ย่างอ้อมมา อุ้ย ปาด อีพ่ออีแม่ พี่ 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 อุ้ย พุ่น พุ่น นี่ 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 เปิดก่อน เปิด ให้แม่ถ่ายภาพนิ่งก่อน พุ่น เต้นดอดดอดดอด เอา เอื้อ เอื้อ เอ้า บ่ได้เจ็บจักเทื่อดอก เอาละ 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 เอา
พอ พอ พอ
เออ
พอดีบ่งาม
เอา พอดีบ่งามเลย เอา อุ้ย บ่ได้สาภาพดีสิว่าคือ เอา แม่ทาน โอ้ ระวัง
มันก็กระหลาก
ก็กระหลากใหม่ มันก็บ่ตัดเอาอันนี้แหม
นี่ นี่ จะให้เบิ่ง
โอ้ย เอาถุงเบา ตัดอันนี้ดี
ๆ เบิ่งดีล่ะ
เออ
เป็นหลาก
ตัดดีๆ ตัด อยากให้ลูกบายเห็ดงามๆ เนี่ย เอาไป ถือว่าเป็นความสุขสนุกสนานแน่ มื้อใดมีอารมณ์จังซี่นะ มื้อใดอารมณ์ดีพ้อเห็ด มื้อใดบ่ค่อยพ้อก็อันนี้ธรรมดาล่ะค่ะพี่น้อง อุ้ย บ่ เอื้อ อุ้ย สมบูรณ์แบบงามแฮง หมาน ไปทางขวามือ เอ้า ป๊าด อุ้ย อุ้ย บ่ได้แท้เลี้ยงแถว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก อุ้ย เดี๋ยว พี่
จะขานินจา
อุ้ย โอ้ ว่าแต่เบิด โอ้ my god
อันนี้แม่ตัดเอา
เดี๋ยว
ถ่ายก่อน
มีดมาบัดนี้แม่สิตัด ลูกไก่ว่าให้แม่เก็บบัดนี้ ให้แม่บายนำแน่ นี่เบิ่งแม่เก็บนี่ อุ้ย ปาด บ่แพ้ เห็ดไข่ภาคเหนือเลย นี่บ่ได้แถออกเป็นหมู่เป็นอุ่ม อันนี้ให้เขาแปลง ลูกไก่บอกว่าไปเอาตอ ตออยู่ไส เอาเห็ด บ่แม่นเอาตอ เอา โอ้
โอ้ย ทาผิดหน่อย
มา
เนี่ยนั่นเด้อ
อุ้ย อย่าบังทีละมือ มาที่นี่ โอ้ นี่ลูกไก่บอกว่าทับเห็ดหน่อย
นี่ครับ
ไป ปิดไว้ก่อน เหลือแต่หัว เอามาใส่ หอมอยู่
เดี๋ยว ขายได้ไหม
นี่เห็ด นี่เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งไว้แกงกินเจ้าของ ใส่ละลูก เห็ดครับ เห็ด เห็ด เห็ดครับ เห็ด โอ้ย ดอกตูมบางอย่างใหญ่
ๆ มันแตกไปเลย
ป๊าด นี่แม่ โอ้ย เบิ่ง เนาะ เสียดายดิ
บ่หลายดอกครับ บ่หลาย อย่าไปเสียดายขนาดนั้น มันยาก
อุ้ย เอาจับขา ดุดเข้าทางใดล่ะลูก
ครับผม อ้อมซ้าย ซ้ายมือ ซ้ายมือแล้วก็เลี้ยวขวาบัดนี้ พอฮอดสามแยกแล้วก็ลงไปเลยครับ
โอ้ เบรกบ่
เบรกครับ เพราะว่าเช็คอยู่นะ
โอ้ย ขา เดี๋ยวตัดขา โอ้ย ไก่เดียวเห็นแต่ไก่เลย ไก่เขียว
ดอกนี้ดอกนึงแล้วก็ดอกนั้นอีกดอกนึง
น่ะ ก็ฉีดเป่า
ดับเบิลคิว
อ๋อ เห็นแล้ว ดอกตูมงาม มา พูน พูนอยู่ทางหลังไก่ก็มี อุ้ย แล้วแต่แม่สิล่ำไก่ว่า อุ้ย ปาด อุ้ย ขา เก็บเห็ดอันใดมานำ
นี่ข้าวแป้ง
เก็บข้าวแป้งใส่ตาเลย ก่อนเด้อ ถามแม่ก่อน ดอกนั่น สามดอก แป๊บหนึ่ง อุ้ย ใส่นอ สามดอกเนาะ อู้นี่ หนึ่ง หวาน อุ้ย โอ้ กดผิดกดถูก โอ้ย งามแฮง ใบไม้ปิดหูปิดตา เสียงลม ฝนใกล้สิมาอีกละ มืดมาอีกแล้ว ตัวนี้นะ
นี่เห็ดดอกนี้ครับ มีสองดอก อันนี้เขาแบ่ง
แม่นบ่ อ๋อ แม่น อันนี้ก็ข้าวแป้ง อุ้ย เห็ดไข่ โอ้ แมงอันนั้นกำลังสิมากิน นี่ มันข้างๆ
จมูกไปได้
เออ
กินนะ เดี๋ยววิ่ง
ยุงกัดหน้า โอ้ จะแม่นโกนปั่น
อีลีด
โกนอีนูน โอ้ นั่นโกนอีโปม ไปทำท่าเลย แม่บ่เห็นอีหลี อุ้ย ก็เห็ดไผเห็ดมันสัมพ่อ เห็ดอันนี้เห็ดก่าย ก่ายเห็น สัมพ่อ เห็ดไข่เห็ดฉัน ปาด โอ้ย แม่สะอึดสะอ่อนดิ เดี๋ยว เคลียร์ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งก่อน
จับสุนี่ถิ่มเลย
จับสุ
ใจเย็น ใจเย็น
อ่ะ
ใจเย็น ใจเย็น มันไม่หนีไปไหนหรอก มันก็อยู่นี่นี่แหละ
เออ
ไม่มีใครแย่งอะไรหรอก ใจเย็นๆ ตัวเองใจเย็น
ก็ลูกสิเอาเสียมโศกใบไม้ออกเนาะ
ๆ เออ เคลียร์ออกให้ซื่อ บ่ได้ซับมันถิ่ม
<laughs> แล้วแต่นี่ เห็ดเกิบกับหัว
บ่แม่นครับ มันได้มันถืกกับหัว เห็ดไข่แล้วมันถืกแทะหัว
แม่น เห็ดบ่ บ่เห็นนะ นี่เห็ดไข่เขียว ลูกนี่ก่อน โอ้ย กายว่าย่างไปบ่ได้ เห็ดมันปิดทางทางนั้น
ปิดทางนะครับ
นะ
ครับ
ปาด เออ นี่ นี่ ต่อกันมากเลย กายว่าไปบ่ได้ เห็ดปิดทางอยู่บ่ได้ละลูก
นั่นนี่ครับ ขนาดครับ
อู้ อีหลีผู้ ไป ไปทางพู้น
อย่าให้เห็นดิครับ
ไป ไปให้เห็นติล่ะ
กล้องมันค่อยละเอียดมากมาย แสงบ่ให้ วันนี้ผมก็จะมาตัดเห็ดให้เบิ่ง
งัดขึ้นก่อน
จึ๊บ
ดีๆ ดีๆ เออ เออ จังสีว่า อีลูก ลูกว่าย่างมาทางพี้พ้อแท้ พ้ออีหลี โอ้ย ตู้เห็ดไข่ขาวค่ะพี่น้อง ตู้รู้อยู่นี่ มันกำลังขึ้น ปาด โอ้ย โอ้ย เห็ดติ
บ่แม่นครับ
คือเห็นหย่อนใส่ หย่อนแมะแยะแยะอยู่
อ๋อ ไอ้ที่ร่างกายครับ
มาลูกมา ต้องใส่เสียมเคลียร์ มันอยู่ในบ่องหก น่ะ เห็นบ่ ไข่เขียวใหญ่
เห็นแล้ว
เออ เคลียร์ค่อยๆ เด้ มันสิถืกเห็ด เออ โอ้ย พอ เอาไป
เดี๋ยวให้จัดการก่อน
อ๋อ โอเค
เป็นพิธี
พอเป็นพิธี ซอยกัน อึ๊บ กดก็บ่ติดกล้องก็ได้ ปาด กิ้งกือ ใส่ โอ้ ได้ดอกตูม มันต้องมีหมู่ได้ลูก
มันได้อันเดียวครับ ได้อันเดียวครับ เดี๋ยวมัน
โอ้ย ย่างเข้ามาปุ๊บ โอ้ งามคักงามแน่ งามคักงามเหลือ โอ้ย จะกดติดบ่ติด เออ น้ำเล็บแมว
นี่เอาไปครับ
โอ้ย เห็ดไข่คู
อย่าไปฟาดต้นไม้นะ
พูนดอกหนึ่ง
ใช่ครับ
พูน
<coughs> ใช่ครับ
นี่เด้ พูนก้าย
ใช่ครับ
นั่น เห็ดปวกตาบ เห็ดไข่ เห็ดไข่ โอเค
ติดกับต้นไม้มาเลยครับ
เห็ดหยังล่ะลูก เห็ดหอมแดงบ่
เห็ดแป้งครับ
เอาเก็บมาเลย เก็บมาเลย
มันมีไข่ มันขาวโหดนะครับ
ไข่ขาว ถือถาดกิน ไป อู้ย ได้หลายล่ะ หมานเติบ ดอกตูม สองดอก ยุงตอมหัว
นะ
ดอกแท้ๆ ลูกสองดอก น่ะ เลย เอื้อ เอื้อ เอา เนี่ย โอ้ย กล้องก็สะดุด แหวงแน่ลูก
สี่ ห้า
ฮะ เป็นจุ่ม เป็นจุ่ม โอ้ย เดี๋ยว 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 เป็นหมู่ เออ พี่น้อง เห็ดไข่เป็นหมู่ เป็นจุ่ม เป็น ปื๊ด ปาด อุ้ย เดี๋ยว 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 ค่อยๆ เดี๋ยว อุ้ย เอาดึงใหม่ค่อยๆ
ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็น เออ ใจเย็นครับ ใจเย็น ห่วย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จุ่มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เบิดนี่ เบิดแล้ว โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง เห็ดไข่เขียวหมู่หนึ่ง พอป่นเลย
ถ่ายครับ
โอ้ย มา เอ้ เอาละ เอาละลูก ว่าเห็ดนี่มีชื่อบ่ เห็ดละโงกขี้เถ้า
ว่าไงหนู
เอา เอา ตัดแล้ว เอา หยิบมาเลย มา เอา ใส่ตา เห็ดปวกดอกเดียว โอ้ย งัดปั้นเลย เอา เพื่อน่ะนะ งัดปั้น สิเห็นยมทูต เอาเลยโลด เอา โอ้ย ยุงตอมเป็นเซลๆ อยู่
จ้องจะสุดยออยู่
อุ้ย เอา ถอดถุงมืออีกจ่อย เอา เอา เอาละ เอาละ พอ จะแม่นเคลียร์
บ่แม่นคนบ้า
ถือกล้องสั่นเนี่ยก็บ่ได้ บ่ต้องสั่น บ่ต้องกลัว
เห็นมือสั่นๆ นะ
เออ เห็ดไข่นั่นแหละ เห็ดไข่ดอกตูม
รากไม้เต็มเลย
เห็ดไข่เขียว โอ้ย อยู่มุมกล้องพุ้น เออ ใส่ตา พี้ดอกหนึ่งลูก นั่นอยู่ข้างกกไม้ นี่ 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 เออ ค่ะ กำลังกิน แหล่มาแล้ว ฝนหน่อยมาแล้ว อุ้ย ผุ่นดอกข้างหลัง เอาตัวนี้ใส่ตาก่อน
ผมย่านมีดครับ อย่าเล่นมีด
โอ้ย แม่อันนี้ซื่อๆ บี้ไอ้นั่นกกไม้ เอ้า อันนั้นสิสั่งมีดเดินป่า
เอามาไว้ดูความสวยงาม
พี่ ให้ละเห็ด เห็นแต่หลังคน <laughs> เห็ดแหม
นี่ครับ
อุ้ย เห็ดบักอย่างงามๆ เอาใส่ตาบัดนี้ อย่าดมหลายลูก เห็ดเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง ส่ำนี่ว่ามันหนักมือ เขาแบกเอาตัวลูก เขาได้หลาย เขาแบกเอาเลยตัว ใส่ถุงปุ๋ยใส่อันนี้ หาบเอา เออ เออ ขวมซะเนาะ <laughs> ขวม ขวม เออ
ไม่ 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 ไม่
เนี่ย
ไม่ ไม่
เนี่ย อุ้ย แล่นไปใส่ดอกผุ่นก่อน
ถ่ายมาเลยแม่ แล้วจะเก็บ
โอ้
ถ่ายมาตอนเก็บก็ได้
พี่มาเอาดอกพี่ก่อน หลบมาก่อน จังค่อยไปเอาดอกต่อหน้าอีก ให้
ไล่ไป จากหลังไปหน้า
โอ้ เอาพัฒนา เอามีดให้เอาเสียมเอา
เอาเสียมครับ มันอยู่ในดิน
ดินเหนียว
ดินเหนียว มันก็เลยจะเลอะหน่อย ต้องแนะนำเป็นเสียมครับ โซแล้วก็ดึงออกมาเลย
แนะนำเป็นเสียมโซแล้วก็ดึงออกมาเลย อันนี้ดึงปุ๊ด ดึงปุ๊ด ใส่ตาเลย ใส่ตา ใส่ตาลูก ใส่ตา
ขึ้นราแล้วครับ
เอาปล่อยเป็นเชื้อ
แล้วก็อันนี้ก็ได้อยู่ครับ
เออ ขาจนเมื่อยละดอกนี่ <laughs> ดอกนี่ท่านว่ายามได้สิมากูจักเถื่อ นี่ พี่ พูน ทางพูนอีกพูน ขาวๆ มา มาลูก โอ้ย โอ้ย อุ้มนี่พอแกงเลยเห็ดข้าวแป้ง พูน พูน ทางหลัง จักดอกอ่ะ โอ้ เต็มตา หมานเต็มตาเลย แล้วค่ะพี่น้อง จบคลิปวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2568 สรุปยอดหมานหมาน ลาไปก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ยังหมาน <laughs> วอดนะ วอดนะ มื้ออารมณ์ดี มื้อบ่อารมณ์ดี หน้าบูดปานป่นค้างคืนสองคืน
ลาไปก่อนครับผม